เรียบร้อยค่ะ ชาไทยจ้า
ได้พี่ได้ คุณแพทย์สยาครับคุณแพทย์สยาครับ
คุณพัสยาค่ะ ชาไทยเรียบร้อยค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ โซดาค่ะเร็วๆนะนี่ลูกค้ารอนานออเดอร์เราเยอะมากเลยวันนี้
ได้พี่ ได้ครับ คุณหมอยครับ
คุณโมเอะค่ะพีโซดาごめんなさいありがとうございますออเดอร์69เอเจนหวานน้อยค่ะ ต่อไปออเดอร์เดลิเวอรี่ไม่ต้องคนแล้วเสิร์ฟได้เลย ได้แล้วจ้ะ
นี่ลูกค้าชื่ออะไรไม่กล้าเรียกอ่ะ
มันจะไปยากอะไรเร็วๆ
คุณครับคุณครับ
มิสเงียน มิสเงียน xin cảm ơn อันเอ้ย
ทานนี่หรือกลับบ้านครับพี่โอเคโอเค
เรียบร้อยค่ะ ของคุณ
พี่ไม่ต้องขอพูดขอพูด
ได้เหรอ อันคนนี้ไม่ใช่คนไทยนะ
ได้ชื่อได้
เป็นต่างชาติ เป็นคนเกาหลีนะ
ง่ายๆผมทำได้แหละกันพี่เชื่อใจดิ
อ่ะโอเคโอเค
คุณหน้าซุปครับคุณหน้าซุปหีครับลูกค้า
คุณนาสุคีคำซัมนิดา
พี่ขอใจเย็นขอโทษ รอบหน้าจะทำให้ถูก
จะไม่มีโอกาสอีกรอบนึงนะ
รอบนึง
หมดแล้วนะ
เชื่อใจสิ
ออเดอร์ลูกค้าทานนี่หรือกลับบ้านคะ
พี่ได้แล้วครับผม
ได้
พอเลยขอทำงานที่ตัวเองรักอยาก
แน่ใจว่าทำได้
แน่ใจเชื่อผมเหอะ
อ่ะ
โอ้เชื่ออย่าเรียกเอง
เอ้าแล้วบอกทำได้
ยาวขนาดนี้
อูฟูฟุยฟุยฟุยเอาหน้าช่วยงวยงวยอุกิมุกิมโอซัส Thank you.
คุยร้านกาแฟแยกไม่ทำแล้ว
<laughs>